ขอถวายความเคารพพระเทพวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัด ร้อยเอ็ด ท่าน พระเมธีวชราภรณ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ท่านผู้บริหาร นักศึกษา ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ และท่าน สาธุชนทั้งหลายที่มา ร่วมงานในวันนี้ เวลาเราพูดถึงสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งสำหรับหลายๆคน อาจจะมองว่าตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชนั้น สูงส่ง ที่จะเอื้อมไปถึง เราเห็นในภาพข่าว เราเห็นตำแหน่งสังประธานสังฆมณฑล หรือว่าสังฆราชา เวลาเรามองแล้วเรานี่ต่ำต้อย เรานี่ยังอยู่ห่างไกลและการที่จะเอื้อมไปถึงพระองค์ท่าน เราดูแล้ว บุญบารมีของเรานั้นค่อนข้างที่จะยากจะไปถึงท่านได้ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะไปเสด็จปฏิบัติศาสนกิจในแห่งหนใด เราก็อยากที่จะไปเข้าเฝ้า เราก็อยากที่จะเห็นพระองค์ใกล้ๆอยากที่จะเห็นพระองค์ในฐานะเป็นตัวตนไม่ใช่เฉพาะภาพในจอทีวีหรือว่าภาพในหนังสือพิมพ์ ไอ้การที่เราอยากเห็นการที่เราอยากอยู่ใกล้ นั่นคืออะไร ในภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าพระบารมี การที่พระองค์มีพระบารมีที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าใกล้ ทำให้ผู้คนอยากที่จะสนทนา ให้ผู้คนนั้นอยากที่จะไปแค่ขอได้ถวายสักการะ เมื่อมีถวายสักการะการที่จะได้ขอ พระราชพระราชขอพระอนุญาต ถ่ายรูปสักรูปหนึ่ง เรา มองว่านั่นเป็นบุญของพวกเราอย่างยิ่ง นั่นก็คือวิธีเขาคิด แต่ว่าวันนี้ในโอกาสที่เราเรียกว่าโอกาสพิเศษ ปีนี้ทุกท่านก็ทราบอยู่ เมืองไทยทั้งเมือง โดยการนำของรัฐบาลและคณะสงฆ์มหาเถรสมาคม ได้มีการเฉลิมฉลอง การมาถึงพระชันษาถึงแปดรอบเก้าสิบหกปีของพระองค์ เพราะฉะนั้นการที่ผู้นำสูงสุดที่มีพระชนมายุทั้งวัยวุฒิ คุณวุฒิ และหลายๆด้าน ค่อนข้างที่จะหายากยิ่ง การที่พวกเราเนี่ย ได้มาอยู่ใต้พระบารมีของพระองค์ ถือว่าพวกเราก็ไม่ใช่น้อยเพราะว่าเราได้เห็น จริยาวัตรเราได้เห็นวิธีการที่พระองค์พัฒนาพระองค์เองมาอย่างไร เพราะฉะนั้นในวันนี้ในหัวข้อที่ว่า ตามรอยพระจริยาวัตรของสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งอยากที่จะย้อนไปดูว่า ก่อนที่พระองค์จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศ หรือว่าตำแหน่งสูงสุดของเถรวาท ใน อาจจะเรียกว่าในโลกก็ได้เพราะอะไร เพราะในศรีลังกาเองนั้นไม่มีสังฆราช ในพม่าเองนั้นก็ไม่มีสังฆราช ใน กัมพูชามีแต่ว่าเป็นสถาบันสังฆราชที่เพิ่ง ตั้งขึ้นมาใหม่เริ่มขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นพระบารมีที่อาจจะมีอย่างประเทศไทยนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง อาจจะเรียกแบบง่ายๆว่าสมเด็จสังฆราชของประเทศไทยนั้นเป็นตัวอย่างของความเป็นผู้นำทางพระพุทธศาสนา เราอาจจะเทียบกับ ป๊อปฟรานซิส ของ วาติกันหรือว่าของคริสตจักรหรือว่าของศาสนาอื่นๆ แต่วิธีที่เราแสดงตัวเป็นผู้นำนั้น อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงไม่เหมือนกับการเป็นผู้นำของศาสนาอื่นๆเท่าไหร่ ดังนั้นกว่าจะมาถึงตรงนี้ เก้าสิบหก ปีแห่งการชีวิตของพระองค์นั้นย้อนไปดูครับ อยากจะพาพวกท่านย้อนไปดูสิว่า เมื่อ กว่าจะมาถึงวันนี้ พระองค์ผ่านอะไรมาบ้างพระองค์มีจุดเด่นตรงไหนที่อาจจะเราเรียกว่าอัจฉริยภาพ ความจริงความเป็นพระคืออะไร อันนี้ก็คือสิ่งที่น่าสนใจ อะไรคือความเป็นพระ แล้วยังเป็นพระสังฆาธิการ เพิ่มเติมเข้ามาอีกตำแหน่งหนึ่ง พระคืออะไรพระสังฆาธิการคืออะไร แล้วสิ่งที่พระองค์หรือว่าในแง่ของคณะสงฆ์ที่เรียกว่าเถรวาทของประเทศไทย เขามีวิธีการที่จะดูว่าการเป็นพระต้องทำอะไร ไม่เหมือนว่าเราอยู่ในแค่ภายใต้พระวินัยนั่นคือคือข้อหนึ่ง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้ กำหนด ความเป็นพระไว้ว่า อันที่หนึ่ง พวกเราแน่นอนอยู่ตามพระวินัย อันที่สองเราก็ อยู่ต้องเคารพในกฎหมายของประเทศไทยเพราะว่าเราเป็นคนไทยคนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเรายังมีจารีตประเพณีจะต้องฟังด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นพระก็มีข้อกำหนดทางคณะสงฆ์กำหนดไว้ว่าความเป็นพระนั้นจะต้องทำภารกิจหรือว่าต้องทำหน้าที่เป็นสังฆาธิการนั้นหกด้านหรือเจ็ดด้าน อย่างเช่นมาจากการปกครองการศึกษาศึกษาสงเคราะห์สาธารณะ ประโยชน์หรือว่าสาธารณะการสาธารณศึกษา จนถึงแม้กระทั่งเพิ่มขึ้นมาอีกการหนึ่งก็คือธรรมทูตหรือว่าการเผยแผ่พุทธศาสนา ถ้าเรามองง่ายๆไอ้ทั้งเจ็ดด้านหกด้านนั้นนะครับมันคืออะไรครับ มันคือการสร้างตัวตนของความเป็นพระ หรือว่าตัวตนของความเป็นพุทธศาสนิกชน ในระดับของชาวบ้าน อันที่หนึ่งคือการปกครองการปกครองนั้นเราจะปกครองตนเองอยู่ในสังคม ท่ามกลางกิเลสที่ล่อลวงอย่างตลอดเวลาอย่างไรอันนี้คือตัวสำคัญการปกครองนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปปกครองชาวบ้านชาวคนชาวช่อง อันดับแรกเราจะต้องรู้จักปกครองใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นความเป็นพระสำคัญอันหนึ่งก็คือเมื่อเราเรียกว่าฆราวาส ฆราวาสจริงๆนั้นความหมายจริงๆก็คือผู้ที่ อยู่ด้วยกิเลส มีชีวิตหล่อเลี้ยงด้วยกิเลสเพราะฉะนั้นเมื่อบวชพระเราเรียกว่าผู้ที่สังวรซึ่งกิเลสหรือว่าอินทรีย์สังวรนั่นก็คือความเป็นพระที่เกิดขึ้น แต่ว่าเรามีกรอบก็คือให้เรามองว่าเวลาเป็นพระจะต้องปฏิบัติหน้าที่ก็คือหาวิธีที่จะศึกษา ที่จะดูแลตัวเองให้ได้ ในปกครองชั้นต้น แล้วเมื่ออายุพรรษามากขึ้นจะต้องดูแลพระเณรที่อยู่ภายใต้การดูแลของตนเองก็คือปกครองอีกชั้นหนึ่งจนถึง พอเป็นพระสังฆาธิการก็ต้องมาดูแลพระสงฆ์ในภาพรวม ในระดับของสมเด็จสังฆราชก็คือทั้งประเทศนั่นก็คืออันหนึ่งการปกครองนั้นเราจะต้องมาดูแลตัวเองดูแลอย่างไรแต่ว่าการปกครองนั้นจะเป็นไปได้ก็ต้องมีการศึกษา เพราะฉะนั้นเราจะเป็นพระอย่างไงบวชพระตามพิธีกรรม เราจะเป็นพระทันทีไหม อาจจะใช่มันมีจีวรแต่ว่าความเป็นพระจริงๆนั้นเกิดจากการศึกษาให้เกิดความเข้าใจจนเป็นใจเป็นพระ เราถึงเรียกว่าเวลาเจอพระขอพร เพราะว่าเราเข้าใจว่าพระท่านเป็นพระจริงๆก็คือเป็นผู้ประเสริฐประเสริฐเพราะว่าได้ฝึกใจการที่จะฝึกใจนั้นต้องมีการศึกษา การศึกษาไม่ว่าจะเป็นสนามหลวง การศึกษาไม่ว่าจะเป็นบาลีหรือว่าการศึกษาไม่ว่าจะเป็นของมหาวิทยาลัย เมื่อศึกษาแล้วจะทำยังไงครับเรารู้จักดูแลตัวเองแล้วแต่ว่าความเป็นพระของเราจะอยู่ได้ก็ด้วยอาศัยชาวบ้าน ด้วยอาศัยคนอื่นเพราะฉะนั้นงานหลักของพระก็คือต้องสงเคราะห์ชาวบ้าน ต้องสงเคราะห์ผู้คนที่อยู่ภายใต้เราก็คือพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย เพราะฉะนั้นนั่นก็คือโดยหลักใหญ่ๆเพราะฉะนั้นแม้จะเรียกว่าห้าหกด้าน พอเรารู้จักเป็นพระได้ศึกษาแล้วเราก็ต้องสอนถ่ายทอดเข้าไปให้กับผู้อื่น นี่คือความเป็นพระในกรณีของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ทรงปกครองด้วยพระองค์เองตั้งแต่เป็นสามเณรน้อยๆตั้งแต่เป็นเด็กน้อยๆจนเป็นที่เข้าตาของผู้ใหญ่ ทำให้พระองค์นั้นอาจจะเรียกว่าพระผู้ใหญ่เห็นว่าเออ เด็กคนนี้มีแนวเด็กคนนี้มีแววจนเอามาบวชเรียนพระองค์ก็ได้ตั้งใจมี ตั้งพระหฤทัยเนี่ยนะครับ ศึกษาจนอาจจะเรียกว่าได้ปริญญาถึงหกประโยคก็คือปริญญาเอก นะครับเกือบจะเป็นปริญญาเอก แล้วก็ ทางการทางโลกก็คือปริญญาโทจากประเทศอินเดีย ซึ่งเวลาเราพูดถึงปริญญาตรีปริญญาโทปัจจุบันนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเราย้อนไปดูเมื่อปี สองพันห้าร้อย กว่าๆการที่จะไปเรียนปริญญาโทในอินเดียนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าใครจะฝันใครจะพยายามไม่ได้ และเป็นการที่ให้ทางอินเดียยอมรับมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็ยิ่งยากใหญ่เพราะอะไรเพราะว่ามหาวิทยาลัยในสงฆ์ตอนนั้นแม้แต่รัฐบาลไทยยังไม่ยอมรับเลย แต่เรามีการ เอ็ม โอ ยู ระหว่าง Banaras Hindu University และพระองค์ก็ได้เสด็จไปเรียนวันที่เสด็จไปเรียนนั้นถือว่าเป็นผู้แทนของพระสงฆ์ไทยที่ได้ไปเรียนในต่างประเทศเพราะอะไรเราจะเห็นในภาพพระประวัติ สมเด็จพระสังฆราชเอ่ย คณะสงฆ์เอ่ยหลายๆองค์นะครับไปทรงกันที่สนามบิน มีจากวัดบวรมีพระมหานาคินตอนนั้นนะครับแล้วก็มีสมเด็จสังฆราชแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งสามรูปไปศึกษาอาจจะเรียกว่าเปิดประตูของการศึกษาที่ประเทศอินเดีย คิดดู ภาษาเราก็ไม่ได้ นะครับวัฒนธรรมที่ต่างแต่พระองค์ก็มีวิริยะอุตสาหะจนศึกษาจบกลับมา พอกลับมาแล้วนะครับ ตอนนั้นก็คือสมเด็จสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรได้เริ่มที่จะ คิดการไกลโดยการในนามของคณะสงฆ์ไทยก็คือเราจะอยู่แค่บ้านเราอย่างเดียวไม่พอเพราะคนไทยตอนนี้กระจายไปอยู่ต่างประเทศเราจะไป ถึงใจของคนไทยที่ไปอยู่กระจายอยู่ต่างประเทศและแม้กระทั่งชาวต่างประเทศที่สนใจในพุทธศาสนาอย่างไร มีการตั้ง สำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศเมื่อ สองพันห้าร้อยเก้า ที่วัดบวรโดยสมเด็จสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเป็นประธานและ สมเด็จสังฆราชอัมพรมหาเถระได้เป็นศิษย์เอก ได้ได้มาเข้าเรียน นะครับ ในก่อนหน้านั้นที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ก็คือทรงศึกษาเป็นรุ่นที่ห้า พอเป็นธรรมทูตรุ่นที่หนึ่ง เมื่อศึกษาแล้ว ท่านก็คงทราบสมัยก่อนมหาวิทยาลัยมหามกุฏนั้น เวลาศึกษาเขาเรียกว่า final ปีสี่ เวลาเราสอบ ไม่เหมือนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็คือติ๊ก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 ก็ได้ choice ก็ได้แต่สมัยก่อนนั้นก็คืออัตนัย แล้วจะต้องเขียนทุกวิชาที่เราเรียนเป็นภาษาอังกฤษ ตัวผมเองตัวอาตมาเองตอนที่จบรุ่นยี่สิบเก้ายังใช้ระบบนี้อยู่ ปีสี่ทุกวิชาที่เรียนจะเรียนเป็นภาษาไทยภาษาอะไรก็แล้วแต่แต่ final ต้องสอบเป็นภาษาอังกฤษต้องเขียนภาษาอังกฤษแต่นั่นก็คือจุดหนึ่งของสมเด็จสังฆราชในสมัยนั้นที่ทรงทำให้ทรงมีอัจฉริยภาพด้านภาษา ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ได้ทำมานะครับเรียนจบมาแล้วก็พระองค์ก็ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นธรรมทูตที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นการบุกเบิก นะครับ ไปเปิดพุทธศาสนาที่ประเทศออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเวลาเรามองพระองค์จากพระเยาว์ ทรงมีความมุ่งมั่นในการที่จะ ปฏิบัติตนให้เป็นพระอย่างสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์ทั้งทุกด้าน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในหลายๆด้าน นะครับ เวลาเราพูดถึงพุทธศาสนาอยากจะให้พวกเราเนี่ยมองจากนักความเป็นนักวิชาการแล้วกัน อยากจะให้มองว่าเวลาเราเป็นพระการศึกษานั้นเราจะต้องใครจะเรียกสมบูรณ์นี่ไม่สามด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่า academic Buddhism หรือว่าคันธธุระ ก็คืออย่างที่บอกว่าเราเรียนในเนี่ยสนามหลวงบาลีมหาวิทยาลัยก็คือคันธธุระเป็นเรื่องของ academic วิชาการ แต่วิชาการอย่างเดียวไม่สามารถจะทำให้เราเป็นผู้เป็นคนได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องมี insight Buddhism ก็คือวิปัสสนาธุระ เราจะต้องทำให้สิ่งที่เราเรียนนั้นเข้าใจทะลุแจ่มแจ้งด้วย แต่ว่ายังไม่พอ พระอยู่ด้วยการอุปถัมภ์ของญาติโยมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า engage Buddhism ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสร้างฝรั่งเขาสร้างขึ้นมานะครับ engage Buddhism ซึ่งในที่นี้ อยากที่จะแปลว่าเป็นสังคณิกาธุระก็คือเอาความรู้ความสามารถที่เราเอามาใช้เอามาช่วยเหลือสังคมสังคมที่เป็นพระสังคมที่เป็นฆราวาส และถ้าเราเอาจับสามอันนี้ขึ้นมา อัจฉริยภาพของพระองค์เราจะเห็นได้ชัดทั้งสามด้าน ด้าน Academic ธุระพระองค์ก็จบปริญญาหกพระองค์ก็จบถึงปริญญาโทพระองค์ก็สามารถที่จะสอนในมหาวิทยาลัยเป็นผู้บริหารในมหาวิทยาลัยมายุคหนึ่งนะครับในด้านของ Insight Buddhism เราก็ทราบอยู่ว่าพระองค์เป็นผู้ที่ใฝ่ ในเรื่องของวิปัสสนาธุระได้ไปเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ของอาจารย์กรรมฐานหลายท่าน และก็พระองค์ก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติชีวิตสมถะแบบพระกรรมฐานแต่สิ่งสำคัญที่สุดสิ่งที่ผมเรียนเรียนมาพระองค์ไม่ได้เอามาใช้ปกครองเฉพาะสงฆ์ปกครองชาวฆราวาสเวลาสงฆ์เดือดร้อนเวลาฆราวาสเดือดร้อนพระองค์หยิบยื่นพระเมตตา ที่คุณของพระองค์ไปถึงทั่วประเทศเราเห็นได้ชัดในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ขณะที่รัฐบาลยังไม่ประกาศอะไรเลยโควิดขึ้นมา แต่พระองค์ได้ประกาศแล้วว่าให้วัดทุกวัดทั่วพระราชอาณาจักรให้ดูแลชาวบ้านให้ช่วยเหลือชาวบ้าน ขณะที่รัฐบาลยังไม่รู้ว่าจะสู้กับโควิดยังไงแต่พระองค์พระท่านพระเมตตาของพระองค์ไปก่อนแล้ว ซึ่งเป็นสังคณิกาธุระเพราะฉะนั้นถ้าอัจฉริยภาพของพระองค์ในแง่ย่อๆตรงนี้นะครับในภายในเวลาที่ยี่สิบนาทีนี้ก็อยากจะสรุปให้ฟังว่าก็คือพระองค์มีความเก่งกาจหรือว่าเป็นอัจฉริยะไม่ว่าด้านคันธธุระก็คือ Academic Buddhism ไม่ว่าในแง่ของวิปัสสนาธุระ Insight Buddhism และที่สำคัญก็คือสังคณิกาธุระก็คือ Engaged Buddhism ก็น่าจะขอจบในรอบนี้ ตามที่กำหนดไว้ให้ยี่สิบนาที ก่อนอื่นขอน้อมถวายสักการะ พระพรหมวชิรโสพล ครับ <coughs> ถ้าเราดูสร้อยพระนาม ใน เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งค่อนข้างจะยาว และถ้าเราตัดเป็นท่อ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 น นั่นก็คือวิธีการนำเสนอพระอัจฉริยภาพของพระองค์โดยวิธีอาจจะเรียกว่าการถวาย สมัญญานามของพระองค์นะครับ ในทั้งหมดนี้ถ้าเรามาดูพระนามอย่างเช่นว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณก็หนึ่ง สุขุมธรรมวิธานธรรมรงก็สองอะไรอย่างเงี้ยว่าไปเรื่อยๆในทั้งหมดนี้มีอยู่ทั้งหมดนี่สิบหก พระอัจฉริยภาพที่เห็นได้ชัด แต่ว่าในวันนี้คงคงไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับ ก็เลยอยากจะยกเอาตัวอันหนึ่งหรือว่ายกเอาคำคำหนึ่งซึ่งอยู่ในสร้อยพระนามของพระองค์ก็คือวิสารถธรรมทูตาภิวุต ก็คือแปลว่าอะไรครับทรงเป็นที่พึ่งผู้แกล้วกล้าและมีพระปรีชาเฉลียวฉลาดทรงเป็นผู้ยังความเจริญแก่กิจการพระธรรมทูต ซึ่งในเรื่องนี้เราได้เห็นได้ชัด เพราะอะไร เพราะว่าการที่พระองค์ทรงมีความอัจฉริยภาพในด้านภาษา อย่างที่อาจารย์สุชาได้บอกแล้ว ทรงเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษในมหามกุฏราชวิทยาลัย ทรงไปศึกษาในต่างประเทศ ทรงสามารถที่จะสอบจนถึงปริญญาโทได้ในภาษาที่เขาสอนก็คือภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาบาลี และวิชาที่ทรงศึกษาก็คืออินโดโลจี นะครับภารตวิทยา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ได้สั่งสอนมาหรือว่าทรงที่ได้ศึกษามา พระองค์ก็เอามาเปลี่ยนแปลงเผยแผ่อย่างแกล้วกล้ากล้าหาญอย่างต่างๆต่างประเทศ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนในช่วงที่ทรงดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชนั้น แม้แต่ผู้นำประเทศมากมายที่เข้ามาหาในประเทศไทย ก็ได้ไปเข้าเฝ้า ได้ไป อาจจะเรียกว่าถวายสักการะตามธรรมเนียม แต่ว่าทุกคนที่ไปจะประทับใจก็คือการที่ทรงสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ บางทีตามธรรมเนียมนั้นก็จะต้องมีล่าม แต่ว่าความที่ว่าพระองค์ในชีวิตของพระองค์ทรงเคยเป็นล่ามให้กับสมเด็จสังฆราชในอดีตมาหลายครั้ง เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยพระองค์ก็เวลานั่งปฏิสันถารเนี่ยล่ามก็คงอาจจะเรียกว่าไม่ถูกพระองค์ไม่ถูกใจพระองค์เนี่ยไม่ทราบยังไง พระองค์ก็บางทีก็เอาล่ามไปล่ามมาพระองค์ก็ speak spoke เองเลย นะครับ พระองค์ก็จะส่งภาษาอังกฤษเอง ดังนั้นถ้าจะให้สรุปพระอัจฉริยภาพของพระองค์นั้น เราจะสรุปแบบลอยๆก็คงกระไรกระไรอยู่ ตามพระไตรปิฎกนั้น <coughs> นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติของผู้ที่เรียกว่าสังฆปรินายโก หรือว่าสังฆนายโกนั้นนะครับ มันยังน้อยมีสิบข้อ และลองดูซิว่าส่งครบสมบูรณ์ไหม ในสิบข้อนั้นก็คือข้อที่หนึ่งก็คือเถโรรัตตัญญู แปลว่าอะไรครับ บวชนานรู้เห็นกิจการทรงจำเรื่องราวไว้ได้มาก ไม่ต้องเถียง ทรงมีพระชันษาถึง เก้าสิบหก พระชันษาแล้วนะครับ ศีลวามีศีลเคร่งครัดในสิกขาบททั้งหลาย ไม่ต้องสงสัย เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของแม้แต่ของเจ้านายหรือพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่ทรงอาจจะเรียกว่าพระมหากษัตริย์ในปัจจุบันนี้ก็คือยังขณะที่ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะครับ และก็เป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่ทุกคนว่าพระองค์มีศีลาจารวัตรที่เคร่งครัดนะครับ ทรงมีเขาจะเรียกบหุสุโตคืออะไรครับ เป็นบหุสูตรทรงความรู้ อย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วทรงความรู้ทางโลกคงทรงความรู้ทางธรรม นะครับ สวากตปาติโมกโค ก็คืออะไรครับ ทรงปาติโมกข์รู้หลักแห่งพระวินัย แคล่วคล่องชำนิชำนาญสามารถวินิจฉัยได้ด้วยดี ทรงเป็นพระบอกปาติโมกข์ในวัดในวัด วัดราชบพิตรก็คือทรงท่องเองก็ได้ด้วย และทรงเป็นผู้ที่ตรวจทานพระปาติโมกข์เวลาพระเขาสวดนะครับ ห้าก็คืออธิกรณสมุปปาทวุปสมกุสโลก็คือทรงฉลาดในการระงับอธิกรณ์เวลามีปัญหาเช่นใดในฐานะเป็นผู้ปกครองในฐานะเป็นสังฆนายกทรงก็ตัดสินพระทัยในแง่ของอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆได้อย่างอาจจะเรียกว่าเฉียบขาดนะครับทรงทรงซึ่งเรื่องนี้ผู้ที่ทำงานใกล้ชิดก็คงจะทราบดีว่าวิธีการตัดสินพระทัยของท่านนั้นเฉียบขาดขนาดไหนนะครับ ข้อที่หกเรียกว่าธรรมกาโมธรรมกาโมคืออะไรครับเป็นผู้ใคร่ธรรม รักความรู้รักความจริงรู้จักรับฟังและรู้จักพูดธรรมให้เป็นที่ชื่นชมสนิทสนมสบายใจนำเข้าไปปรึกษาสนทนาหรือชอบศึกษายินดีปรีดาในหลักธรรมหลักวินัยที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็เห็นได้ชัดในพระจริยาวาทที่พระองค์ได้ปฏิบัติพระองค์มาตลอดนั้นทรงเป็นธรรมกาโมที่เยี่ยมที่สุด แล้วก็มาเจ็ดก็คือสันตุโถ เป็นผู้สันโดษด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงเวลาเราพูดถึงผู้นำศาสนาเวลาเราพูดถึงระดับผู้นำนะครับเราก็ต้องนึกว่าจะต้องมีชีวิตที่หรูหรา ถ้าเราไปดูผู้นำศาสนาอื่นๆนั้นก็คือเป็นวังแต่เราไปดูวัดราชบพิตรที่ประทับ ที่เรียกว่าตำหนักพระอรุณนะครับตำหนักอรุณก็จะไม่มีอะไรเลยเป็นหลวงตาธรรมดาธรรมดา เป็นสังฆราชที่มีลักษณะเป็นหลวงตาที่ใครๆก็น่าเคารพน่าเข้าไปมีพระเมตตายิ่งอยู่ในสันโดษเป็นในสันตุติธรรมนะครับ ปาสาธิโกคืออะไรครับอันที่แปด จะไปจะมามีอาการกริยาน่าเลื่อมใสแม้เข้าไปในละแวกบ้านก็สำรวมเป็นยินดีอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยภาพที่เราเห็นมาตลอดหรือว่าถ้าเรามีโอกาสใกล้ชิดทรงสำรวมในกายของพระองค์เคร่งครัดอยู่ตลอดเวลาและก็โดยเฉพาะวางพระองค์ในทุกสถานทุกเวลาได้ดียิ่งเป็นตัวอย่างให้แก่อนุชนรุ่นหลังอย่างพวกเราได้ดียิ่ง อันที่เก้าก็คือฌานลาภีฌานลาภีคืออะไรครับก็คือได้แคล่วคล่องในฌานทั้งสี่ตรงนี้เราไม่สามารถจะรู้ได้แต่ว่าแน่นอนทรงเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานทรงฝึกกรรมฐานพระกรรมฐานอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะเทิดทูนพระองค์โดยการตั้งสถาบันกรรมฐานที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้โดยใช้พระชื่อพระนามของพระองค์นี้เอามาเป็นศูนย์กรรมฐานหรือว่าสถาบันกรรมฐานอันสุดท้ายนะครับก็คือข้อสิบอนาสเวเจเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติบรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติสิ้นอาสวะอันนี้เราไม่ทราบได้แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือพระองค์มีเมตตาสูงเหลือเกินพระองค์มีปัญญาเฉลียวฉลาดที่สามารถที่จะเวลาทรงมีรับสั่งเวลาทรงมีพระโอวาทในที่ต่างๆนั้นทุกคนที่ได้มีโอกาสฟังแจ่มแจ้ง ทุกคนที่ได้โอกาสฟังทำให้เข้าใจว่าเออธรรมะที่แท้จริงมันไม่ใช่ธรรมะที่เป็นข้อๆในพระไตรปิฎกเป็นธรรมะที่เราล้วนปฏิบัติให้ถึงได้เพราะฉะนั้นพระจริยภาพที่เราเรียกว่าสังฆปรินายโก นะครับเป็นสังฆนายกหรือว่าเป็นสังฆราชนั้นคุณสมบัตินั้นเป็นไปต้องตามที่พระพุทโธวาทหรือว่าพระพุทธเจ้ากำหนดไว้ทั้งสิบข้อโดยประการเพราะฉะนั้นพวกเรานั้น รู้สึกว่าจะมีบุญคุณรู้สึกว่าจะโชคดีและมีบุญที่ได้อยู่ภายใต้การนำสังฆมณฑลของพระองค์